สวัสดีค่ะ วันนี้มาดามไปทำ เต้าส่วนข้าวโพดค่ะ นี่ค่ะข้าวโพดหวานๆนะคะ ใส่น้ำกะทิค่ะทานกันนะคะวันนี้ เดี๋ยวไปดูวิธีทำและขั้นตอนกันเลยค่ะ นี่ค่ะเครื่องปรุงของเราค่ะ เต้าส่วนข้าวโพดค่ะเราจะมีข้าวโพดนะคะ ข้าวโพดสดๆเลยค่ะหวานๆแล้วก็มีน้ำตาลทรายนะคะ น้ำตาลทราย มีเกลือนิดหน่อยค่ะ แล้วก็มีกะทินะคะ ใบเตยค่ะ วันนี้มาดามใช้แป้งสองอย่างนะคะ เป็นแป้งมันกับแป้งเท้ายายม่อมนะคะ เราจะใส่อย่างละส่วนค่ะผสมกันค่ะ แล้วเราก็จะผสมแป้งตอนนี้เราไปทำน้ำกะทิก่อนค่ะ ทำน้ำกะทิก่อนนะคะ เราจะอุ่นน้ำกะทิก่อนค่ะ อุ่นพักไว้เขาเย็นก่อนนะคะ ใส่เกลือลงไปค่ะ ไม่ต้องใส่เยอะนะคะเอาให้หวานปลาแรมปลาแรมพอค่ะ ไว้ใบเตยค่ะเปิดแก๊สได้เลยค่ะ จะคนนะคะไม่ให้เขาเดือดค่ะไม่ให้เขาแตกมันค่ะ ใช้ไฟอ่อนนะคะ จะปิดแก๊สได้เลยค่ะ เดี๋ยวไปทำข้าวโพดกันเลยค่ะ จะปอกข้าวโพดเลยค่ะ ข้าวโพดหวานๆหอมๆนะคะ แล้วเราก็จะเฉือนเอาแต่เนื้อนะคะ ข้าวโพดหวานน่าทานค่ะ เราจะเฉือนสดเลยค่ะ แล้วค่อยไปต้มกันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาผสมแป้งกันเลยค่ะ ข้าวโพดของเราก็เฉือนเรียบร้อยแล้วค่ะ ผสมแป้งกันนะคะ ใส่อย่างละ1ส่วนนะคะ แป้งมัน1ส่วน แป้งเท้า1ส่วนค่ะ ถ้าเราใช้แป้งมันอย่างเดียวเวลานะเขาจะคืนตัวง่ายนะคะ มาดามเลยต้องใช้สองอย่างค่ะ แต่บางคนเขาก็ใช้อย่างเดียวนะคะ ใส่น้ำลงไปเลยค่ะ เราจะคนให้เขาเข้ากันนะคะ คนให้เป็นเนื้อเดียวกันเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปต้มข้าวโพดกันเลยค่ะ น้ำเดือดเราจะใส่ข้าวโพดลงไปเลยค่ะ ใบเตยค่ะ ปล่อยให้เขาเดือดแป๊บหนึ่งนะคะ ใส่น้ำตาลลงไปค่ะ ความหวานปรับได้นะคะ หวานน้อยหวานมากค่ะ ถ้ามีฟองเราก็ช้อนฟองออกนะคะ ข้าวโพดเขาต้มไม่นานค่ะ เขาก็สุกค่ะ เคล็ดลับเราต้องต้ม เป็นข้าวโพดสดนะคะ ถ้าเราไปต้มก่อนแล้วมาทำมันจะ ความหวานมันก็จะออกไปนิดนึงค่ะ แต่ถ้าเราหั่นสดๆแล้วมาต้ม ความหวานเขาก็คงจะอยู่แล้วก็อร่อยด้วยค่ะ ถ้ามีฟองเราก็ช้อนออกได้นะคะ เราจะใส่แป้งมันลงไปเลยค่ะ แป้งมันกับแป้งเท้าที่เราผสมไว้นะคะ เราจะใส่ตอนที่เขาเดือดๆนะคะ ใส่เราจะคนไปที่ทางเดียวกันค่ะ พอแป้งเขาใส่เขาก็พอแป้งใส่แล้วก็ใช้ได้เลยค่ะ คนไหนชอบเหนียวมากเหนียวน้อยก็แล้วแต่นะคะนี่กำลังดีค่ะ ตอนนี้เขาเต้าส่วนข้าวโพดของมาดามก็เสร็จแล้วค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามค่ะ เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของมาดามนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ